กีตาร์โปร่งนะครับ Yamaha F-310 นะครับซึ่งตอนนี้นะครับบอกเลยนะครับของทางร้านเรานะครับฮอตฮิตมากๆนะครับสั่งวันหนึ่งนะครับก็หลายตัวเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะครับหลังจากที่ทำคลิปไปนะครับมีหลายคนนะครับบอกว่าเฮ้ยพี่ซื้อ Yamaha F-310 แล้วมันไม่จบเลยเหรอมันไม่จบนะครับอย่างตัวนี้บอกเลยนะครับเฟดกระดกบานเลยนะครับตัวนี้นะครับ มีอาการเฟดกระดกนะครับหลายๆเฟดเลยนะครับก็ต้องมาทำการปรับเฟดนะครับเพื่อให้เสมอกันในแต่ละเฟดนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับหน้าเฟดให้เท่ากันแบบนี้นะครับก็จะสังเกตดูนะครับใครนะครับที่ซื้อกีตาร์ F-310 ไปแล้วเล่นไปนานๆจะสังเกตดูว่ามันจะมีร่องลึกนะครับบริเวณนะครับเฟดที่1เฟดที่2เฟดที่3นะครับแล้วก็จะเป็นบริเวณสาย1สาย2สาย3อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเฟดมันไม่เสมอกันนั่นเองนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ Yamaha F-310 นะครับแล้วก็ setup ให้เล่นง่ายแบบนี้นะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อมาได้นะครับที่ร้านของเรา SR Music Shop นะครับ setup ให้มาตรฐานทุกๆตัวนะครับก่อนจัดส่งนะครับ touching นะครับสูงเพียงเหรียญ10 เล่นง่ายนะครับอาการแก้เฟดต่างๆนะครับเราทำให้หมดเลยนะครับเล่นง่ายสบายนิ้วแน่นอนครับผม